เทศกาลมือถือราคาคุ้มค่านะคะ เริ่มเข้าสู่ประเทศไทยแล้วนะคะ realme จัดตัวนี้มาค่ะ realme C ห้าห้า บอกคุณผู้ชมเลย ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่บอกเลยว่ามันดุเดือดมากๆเลยทีเดียวดูเดือดยังไง วันนี้จะเล่าให้ฟังค่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา สวัสดีนะคะนดุจนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ StepGeek ของเรานะ มีแต่ความสดใสซาบซ่านะฮะใส่เสียงสักนิดนึง ติ้งอ้าวไงซาบซ่าขึ้นมาแล้วสำหรับวันนี้ต้องบอกก่อนว่ามือถือคุ้มค่าเนี่ยทยอยขบวนพาเหรดเนี่ยออกมาให้กับเรานั้นได้จับจ่ายใช้สอยกันเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยนดุจก็เพิ่งจะรีวิวมือถือคุ้มค่าไปหลายต่อหลายตัว แต่ realme เนี่ยเพิ่งมาในปีนี้นะคะ C ห้าห้า ตัวนี้คุณผู้ชมอยากจะบอกเหลือเกินว่าแค่ฟังชื่อก็มีความสุขแล้ว C ห้าห้า ถ้า C หกหก จะเป็นเหมือนคริสต์มาสเนี่ยโฮโฮโฮ เรากลับมาเข้าเรื่องคุณผู้ชม และอยากบอกทุกคนเหลือเกินมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาประมาณ หกพัน บาทแหละ ซึ่งตอนนี้มือถือที่คุ้มค่าเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ห้าพัน หกพัน นะคะ รอบนี้ C ห้าห้า ให้อะไรกับคุณบ้าง ในราคานี้มี สอง ความจุไปเลยค่ะ มาพร้อมกับการอัปเกรดครั้งแรกในซีรีส์นะคะ มาพร้อมกับกลยุทธ์ใหม่นะคะ ทั้งเรื่องกล้องหน่วยความจำชาร์จไวและดีไซน์จากสายฝนที่โปรยปลายฉันไม่ได้พูดเองนะเขาพูดมาให้บอกเลย โดยการประกาศอัปเดต C Series ครั้งนี้ผู้ชมมาพร้อมกับสโลแกนที่ชื่อว่า a champion of the segment นะคะ ก็คือจะเป็นแชมเปี้ยนใน segment นี้ให้ได้นั่นเองนะคะ มาดูกันดีกว่าสเปคเป็นยังไง สมราคาคุยหรือไม่ไปเริ่มต้นจากตัวของตัวเครื่องนะผู้ชม การออกแบบดีไซน์จากสายฝนที่โปรยปลาย สวยงามนะคะ ดูหรูหรามากๆนะคะ ตัวโมดูลกล้องเนี่ยไม่มีนะคะ แต่ว่ากล้องจะนูนขึ้นมา แต่ตรงรอบกล้องเนี่ยตรงส่วนของกล้องทั้งหมดเนี่ยจะมีตัดสีเงินเงินออกมาให้ดูหรูหราหมาเห่าสะเดาใจมาก เอาเป็นว่าพรีเมียมสุดๆเลยดีกว่านะคะ ตัวเครื่องนะคะความหนาของข้างๆอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดเก้า มิลลิเมตรน้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดห้า กรัม มาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Helio จี แปดสิบแปด นะฮะแรงใช้ได้ ไปต่อกันที่หน้าจอท่านผู้ชมจะมีขนาด หกจุดเจ็ดสอง นิ้ว มาพร้อมกับ refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์บนความละเอียด Full เอช ดี Plus นะคะ Touch Sampling Rate นะคะ หรือว่าความเร็วในการ Touch เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ ค่ะ มาพร้อมกับความสว่างสูงสุดนะคะ Peak Brightness ของเรา หกร้อยแปดสิบ nits อ่าใช้ได้นะ ถือว่าสว่างใช้ได้เลยทีเดียว ไปต่อกันที่ตัวของกล้องถ่ายภาพกันบ้างค่ะ กล้องถ่ายภาพนะคะ จะใช้เซ็นเซอร์ของ OmniVision นะคะ เป็นเซ็นเซอร์นะคะ ขนาด หนึ่งต่อสอง นิ้ว โดยที่ให้ความละเอียดมาที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล อีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นตัวของ Black and White Lens นะคะ สอง ล้านพิกเซล ไม่มี Ultra Wide น่าเสียดายจริงๆ กล้องหน้าไปกันที่ แปด ล้านพิกเซล พร้อมกับค่า f อยู่ที่ สองจุดศูนย์ หน่วยความจำภายในมี สอง รุ่นให้กับเราเลือกสรรกันนะคะ ประกอบไปด้วยรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แรม หก นะคะ ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และหน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิก แรม แปด ให้กันไปเพียงแค่ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังสามารถเพิ่มในตัวของ Micro เอส ดี card ได้อีก หนึ่ง เทราไบต์นะคะ โดยหน่วยความจำจะเป็นแบบ อี เอ็ม เอ็ม ซี ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็แรมเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบสาม ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ พร้อมกับสิ่งที่เรียกว่ามินิแคปซูลนะคะ ด้านบนนี้เป็นลูกเล่นใหม่ของทาง Realme มาพร้อมกับลำโพงแบบ Ultra Boom Speaker ปรับเสียงได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห นี่ว่าจัดหนักจริงๆนะ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์นะคะ โอ้โห คุณผู้ชม แค่พูดสเปคนี่ก็ต้องบอกว่าหอบกันเลยทีเดียว สเปคนี่ต้องบอกว่าอัดแน่นจัดหนักมากนะฮะนี่ทางขวานี่เป็นสแกนลายนิ้วมือนะฮะมีครบหมดเลย ในตัวของมินิแคปซูลเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของตัวนี้นะฮะที่เอาตรงๆแล้วมันก็อาจจะมีความกระไม้คล้ายคลึงกับ Dynamic Island แต่มันไม่ได้โผล่มาตลอดเวลา ถ้า Dynamic Island มันคือมันจะโผล่ตลอดเวลาใช่ไหมผู้ชมบางคนบอกโอ้ยเกะกะตาอะไรอย่างงี้ realme บอกไม่เป็นไร ก็เอาไอ้ตัวกล้องกลมๆเนี่ยมันเล่นซะ เพราะว่ากล้องหน้าเขานี่คุณผู้ชมดูนี่กล้องหน้าเขาจะเป็นแบบ เจาะรูใช่ไหม แบรนด์อื่นเนี่ยตรงนี้ยังเป็นติ่งหยดน้ำสุดเชยอยู่เลย อันนี้คือเป็นแบบอย่างนี้แล้ว แล้วมันดูนี่ Sun Shower Design สายฝนที่โปรยปลายโปรยปลายไหม <laughs> เออมันก็สวยดีเหมือนกันนะต้องพูดอย่างนี้มันดูสวยดีจริงๆนะเอาจริงๆมันดูหรูหราพรีเมียมมากเลยนะคะกับราคานี้บอกได้เลยว่าน่าสนใจมาก เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูมินิแคปซูลพร้อมๆกันดีกว่านะ ซึ่งตัวมินิแคปซูลเนี่ยมันจะขึ้นมานะคะตอนที่แบบอาจจะมีการชาร์จแบตเตอรี่นะฮะหรือว่าในสถานการณ์ต่างๆเดี๋ยวเราขึ้นผู้ชมได้ดูดีกว่านะคะโดยมินิแคปซูลเนี่ยคุณผู้ชมมันจะใช้งานได้ทั้งตัวของ battery status นะฮะก็คือแบบในตัวของการบอกแบตเตอรี่นะแบตเต็มก็จะเป็นสีเขียวนะฮะขณะชาร์จแบตจะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็เวลาแบตเตอรี่ต่ำเนี่ยตัวต้องเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะจะกลายเป็นไฟสีแดงนะคะแล้วก็จะมีพวก data usage นะคะก็คือเมื่อใช้ข้อมูลนะคะตามที่เรากำหนดไว้เนี่ยถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะขึ้นฟังก์ชันแจ้งเตือนนะคะอีกอันนึงเป็นจำนวนเก้าก็จะสามารถแจ้งเตือนได้ผ่านทางนี้นั่นเองค่ะซึ่งทั้งหมดนั้นเนี่ยนะคะเราขึ้นผู้ชมได้ดูไปแล้วคุณผู้ชมว่าเข้าท่าไหมสำหรับตัวมินิแคปซูลซึ่งเป็นจุดขายนะเราว่ารอบนี้เนี่ยน่าสนใจมากเพราะราคาเนี่ยต้องบอกว่าไม่แพงเลยนะราคาดีมากทั้งหน่วยความจำก็ให้เยอะกล้องก็ให้เยอะแล้วก็ยังมีฟีเจอร์ต่างๆจอก็ให้มาดีด้วยนะคะเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูประสิทธิภาพนิดนึงแล้วกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับเรื่องของประสิทธิภาพนะคะ MediaTek Helio จี แปดสิบแปด ตัวนี้จริงๆมันเป็นตัว gaming นะแต่เป็น gaming ระดับ สี่จี ซึ่งปกติแล้วถ้าอยู่บนจอ Full เอช ดี เนี่ยมันอาจจะต้องบอกก่อนว่าอาจจะไม่ได้ flow มากนะมันจะไม่ได้ลื่นมากแต่ก็ปรับปานกลางได้หรือจะปรับต่ำแล้ว frame rate สูงก็ได้เหมือนกันนะฮะด้วยประสิทธิภาพตัวนี้เนี่ยถามว่าตัวนี้เล่นเกมเป็นยังไงบ้างก็คือมันต้องคุยกันนิดนึงว่ามันอาจจะต้องปรับตัว texture หรือว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยไว้ต่ำนิดนึงแต่ว่า frame rate จะไปเลยพี่เต็มที่นะสามารถทำได้เพราะว่า refresh rate เขาเนี่ยเก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะคะแต่ความ smooth ในการใช้งานเนี่ยต้องบอกก่อนว่าพอเป็น จี แปดสิบแปด ปุ๊บมันอาจจะไม่ได้แบบ แบบนี้นะคะมันก็จะแบบได้อยู่ในระดับที่น่าพอใจนะคะตัว Social Network หรือการเข้าเว็บต่างๆเนี่ยก็จะยังรวดเร็วอยู่นะคะเดี๋ยวเราเข้าให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกันเดี๋ยวเราลองเข้า อี เอส พี เอ็น ผู้ชมได้ดูกันเข้าปุ๊บนะปรึง นะคะตัวเครื่องเนี่ยเวลาเรากดไปปุ๊บนะคะก็จะต้องใช้เวลานิดนึงในการรอนี่นะฮะก็จะมาแล้วแต่นี้ก็เป็นที่เว็บด้วยนะหลายอย่างจะเป็นปัจจัยสำคัญเนี่ยรูปก็ทยอยทยอยมาประมาณนี้นะคะทัชดีแล้วฮะทัชโอเคใช้ได้เลยแล้วก็ ความเร็วเนี่ยใช้ได้นะคะเวลาเราแตะสมมติเราไปปุ๊บ เนี่ยจะต้องรอนิดนึงนะคะ ก็ก็ก็เร็วอยู่นะก็เร็วอยู่นะคะสมมติเราอยากจะออกใช่ไหมคะเราก็ลากมานะคะอันนี้เป็น Real ยู ไอ นะหน้าตาก็ดูสวยงามดีเหมือนกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราให้ดูแบบแถบด้านบนนะคะนี่ตืดตืดออกมานี่ Realme ยู ไอ เนี่ยหน้าตาใหม่ก็จะประมาณนี้นะคะดู clean โล่งสะอาดตาแต่มันก็จะมีความคล้ายๆกับ Pure Android อยู่พอสมควรเหมือนกันนะคะนี่นะคะกดออกมาปุ๊บก็ใช้ Wi-Fi เลยจะ back นะคะดันจากทางนี้นี่เห็นไหมดันโอเค นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงใช้กันไม่เป็นอีกก็งงอีกพี่นดุจไม่เห็นสอนผมเลยนี่ประมาณนี้ค่ะโอเคนั่นคือเรื่องของประสิทธิภาพก็คือมันอาจจะกลางๆหน่อยเพราะว่าด้วยความละเอียดของ Full เอช ดี เนี่ยมันมันค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นเวลาที่ภาพทั้งหมดจะแสดงเกมก็จะแสดงเป็น Full เอช ดี ด้วยนะคะทุกอย่างมันจะแสดงเป็น Full เอช ดี หมดก็ต้องใช้พลังงานมากขึ้นนะคะแต่พอไปจอ Full เอช ดี ปุ๊บจอก็สวยสวยมากเลยตัวนี้จอถือว่าสวยมากนะคะสำหรับสีสันของหน้าจอเนี่ยบอกได้เลยว่าในราคาประมาณนี้เนี่ยค่อนข้างดีนะคะรวมถึงยังสามารถสู้แสงแดดได้ค่อนข้างดีมากอีกด้วยอันนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยได้ในสภาวะที่ดีขึ้นนะคะตัวจอออกแบบมาได้ดีไซน์ทันสมัยนะคะขอบจอมันอาจจะดูหนานิดนึงแต่ว่าถ้าดูดีๆแล้วเนี่ยมันก็มีความสมมาตรอยู่เหมือนกันนะถ้าสมมติว่าตะบี้ตะบันไปทำข้างบนให้บางแล้วข้างล่างมันคางหนาๆเนี่ยคนก็จะบ่นโอ้ข้างล่างหนาเตอเลยว่ะพี่แล้วว่าเขาอาจจะเข้าใจเหตุผลนี้นะคราวนี้มาเลยบนล่างเห็นไหมมีความแบบเขาเรียกว่าใกล้เคียงกันรอบข้างหมดนะคะแล้วตัวขอบจอหนานิดนึงเนี่ยเราชอบนะเวลาเรานอนถือมือไม่ค่อยลั่นอันนี้แล้วแต่คนชอบแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้หรูหรามากแต่มันก็ดูสมมาตรแล้วก็สวยงามดีแล้วว่ารอบนี้เนี่ยในการทำจอออกมานะคะในเรื่องของสีสันภาพการทัชสกรีนรวมถึงเรื่องของแสงสว่างเนี่ยน่าจะทำให้ตัวนี้เป็นมือถือราคาปานกลางแหละที่มีจอค่อนข้างดีมากที่ไม่ได้เป็นจอ AMOLED นะที่ค่อนข้างดีมากตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ คราวนี้มาต่อกันที่เรื่องของกล้องถ่ายภาพกันบ้างนะคะตัวกล้องถ่ายภาพของรุ่นนี้เนี่ยนะคะมีความละเอียดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะคะซึ่งก็ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าการถ่ายภาพต่างๆนะของตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราว่า Realme รุ่นนี้เนี่ยกล้องกลางๆกล้องอาจจะไม่ได้แบบวู้วู้อะไรอย่างนั้นนะนะคะแต่หนึ่งสาเหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าสีสันจอที่ถ้าเกิดว่าแบบเราไปแบบเสพพวกจอ Super AMOLED มาเยอะๆเนี่ยจะรู้สึกว่าเออจอแบบนี้มันอาจจะไม่ไม่ได้แสดงผลภาพที่สวยตามที่เราควรจะเป็นอะไรอย่างนี้นะคะแต่ตัวเนี้ยเนื่องจากว่าจอก็ดีใช้ได้แล้วแต่เราว่าในเรื่องของสีสันยังติดโทนเหลืองอยู่นิดหน่อยนะคะซึ่งก็ปรับได้แหละจาก White Balance แล้วก็ตัวความสว่างของภาพเนี่ยเราว่ามันมืดไปนิดนึงนะคะอย่างเช่นอ่ะรูปนี้รูปราเมงรูปราเมงรูปนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราแต่งให้สวยอย่างง่ายดายก็คือเพิ่มความสว่างเพิ่ม saturation ซึ่งเดี๋ยวนี้นะฮะนี่มันโลกปี สองพันยี่สิบสาม นะคะฮัลโหลไฮ เราสามารถปรับทุกอย่างได้ตามที่เราต้องการนะ อันนี้คุณก็ปรับความสว่าง ปรับสี ปรับ sharpness ปรับได้ทุกอย่าง highlight shadow ก็ปรับตามที่ต้องการนะคะ แต่รุ่นนี้เราว่า เอ ไอ กล้องมาอาจจะแบบไม่ค่อยไม่ค่อยเพียบพร้อมเท่าไหร่ หมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าเราถ่ายปุ๊บแล้วมันสวยเลยอ่ะ ก็อาจจะง่ายขึ้นหน่อย แต่ว่าอันเนี้ยรายละเอียด detail ดีนะ ถ้าเห็นดูจากรูปเราเมื่อกี้ก็ detail ดี เดี๋ยวเราขึ้นตัวอย่างภาพถ่ายให้คุณผู้ชมเรื่อยๆแล้วกันจะเห็นว่า detail รายละเอียดเนี่ยถือว่าคมชัดใช้ได้เลย เพียงแต่ว่าซอฟต์แวร์รุ่นนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการแต่งภาพเพิ่มนิดนึงนะฮะในการถ่ายภาพเพื่อให้ภาพมันดูแล้วสีสันสวยงามพร้อมใช้มากกว่านี้นั่นเองนะคะ โดยรวมๆเราโอเคนะ แต่ว่ามันต้องไปแต่งเพิ่มนิดนึงค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่ realme ใส่มาในรุ่นหลังๆทั้งหมดเลยนะคะนั่นก็คือ Street Mode นั่นเองนะคะ หรือว่าโหมดท้องถนนที่เราเนี่ยทำให้ผู้ชมได้ดูหลายครั้งแล้วนะคะว่ามันเป็นโหมดที่สามารถถ่ายภาพมือเดียวได้ดีมากๆ เพราะเป็นการจำลองระยะนะคะตั้งแต่ ยี่สิบสี่ จนถึง ห้าสิบ โดยที่ใช้มือเดียวในการควบคุมแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ การควบคุมระยะเลนส์นะคะตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นทั้งหมด สาม ระยะ ซึ่งสามารถ control ได้จากตรงนี้นะคะ แต่เสียดายนะ ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่แบบรุ่นสูงๆที่เราเคยทำอ่ะพวกน่าจะเป็น realme เก้าป่ะ ที่มันแตะแล้วมันโยกคันโยกได้เลยนะคะ แต่อันนี้เนี่ยมันทำไม่ได้ อันนี้เราก็แอบเสียดายเหมือนกันนะ จริงใส่มาแล้วนะพี่ ช่วยใส่ให้หมดได้ไหมปะโทส่วนเรื่องของการอัดวิดีโอนะคะ ก็จะอัดได้ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะโว้นะ แต่แล้วแต่คนชอบนะ เดี๋ยวนะดุดไม่ค่อยตื่นเต้นกับ หกสิบ เฟรมหรอก แต่ว่าอันเนี้ยทำได้ หกสิบ เฟรมนะคะโหเป็นการพลิกโฉมเหมือนกันนะ อืมส่วนกล้องหน้านี่ต้องบอกว่าหนังคนละม้วนนะคุณผู้ชม กล้องหน้าเนี่ยสวยแบบสวยไปเลยพี่ วู้ฮู้แบบดีเลิศนี่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้เลย ถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมนี่ โอ้โห หน้านี่เนียนกิ๊บนะคะ ไม่ต้องการความสมจริงเว้ย ต้องการความสวยเว้ย โอ้โห เป็นไงคุณผู้ชม สวยกว่าตัวจริงที่อยู่ในกล้องตอนนี้ปะคนบอกว่า เอออยากได้หน้าพี่เนี่ยอย่าว่าแต่ทุกคนเลย ฉันก็อยากได้หน้านี้เหมือนกันอ่ะกล้องหน้าต้องบอกว่าสวยงามมากนะครับ ในตัวของการถ่ายภาพที่ต้องบอกว่าสีผิว skin tone ต่างๆ นี่คือเอาว่าตัวนี้นะเน้นกล้องหน้าเราแปลเป็นภาษาไทยสั้นๆเลยแล้วกัน สวยมากจริงๆ กล้องหน้านี่ดีมาก กล้องหลังไปแต่งเพิ่มสักนิดนึงนะจ๊ะ แต่กล้องหน้านี่ต้องบอกว่าวางใจได้หายห่วงเลยค่ะ แล้วก็ตัววิดีโอเนี่ยอัดได้แบบ Full เอช ดี ค่ะ ต่อมาก็เป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะคะตรงตัวแบตเตอรี่เนี่ยนะคะ ห้าพัน มิลลิแอมป์แต่ว่ามีชาร์จเร็วให้ สามสิบสาม วัตต์ อันนี้ดีมาก เพราะก่อนหน้านี้มีมีบางบางรุ่นที่ถูกกว่านี้ประมาณพันหน่อยๆเท่านั้นเอง ชาร์จเร็วไม่มี แต่ที่บอกว่านี่คือการพลิกโฉมของ realme นี่คือที่ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ที่แถมมาให้ในกล่องเลย อันนี้ต้องเรียนทุกคนตามนี้เลยนะคะ ในปัจจุบันนอกจากแล้วว่าทุกคนนั้นจะตัดในตัวของชาร์จเร็วออกในหลาย ๆ เจ้าแล้วนั้น เขาก็ยังตัดหัวชาร์จออกไปแล้วด้วยนะคะ จนเริ่มมีคนบ่นแล้วว่าเอาหัวชาร์จฉันกลับมา อันนี้เคสก็มีให้ หัวชาร์จก็มีให้ ฟิล์มกันรอยก็ติดให้ คุ้ม คุ้มจริง ๆ <laughs> ซึ่งแบตเตอรี่ของรุ่นนี้เนี่ยนะคะถือว่าอึดมากนะฮะอึดแบบใช้ได้เลยแล้วก็ในตัวของชาร์จเร็วเนี่ยก็มีเหมือนกันนะดูเนี่ยไปใช้งานแบบว่าเรื่อยๆนะก็เรียกว่าเรื่องของแบตเตอรี่ไม่ใช่เรื่องที่นดุจกังวลใจได้นะฮะก็ใช้แบบสบายนะคะหายห่วงมากตัว Wi-Fi เนี่ยรองรับนะคะในตัวของ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ด้วยนะคะรองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ ด้วยก็สามารถใช้งานได้ทั้งหมดเรียกว่าตัวนี้ถ้าถามว่าจุดพิจารณาคืออะไรก็อาจจะเป็นในเรื่องของกล้อง Ultra Wide ที่ไม่มีเท่านั้นเองแต่บางคนเคยได้เรียนมาว่าถ้าสมมติว่ากล้อง Ultra Wide ที่ส่วนใหญ่ถ้าราคานี้จะได้มาที่ห้าล้านพิกเซลเนี่ยมันไม่มีแต่คุณได้อย่างอื่นมาที่แบบดีกว่ามากๆเช่นนี่จอภาพดีกว่าดีไซน์ดีกว่าได้นี่เห็นไหมเนี่ยทุกคนอยากได้จอแบบนี้กันอย่างเงี้ยดีไซน์แบบนี้สวยๆแบบนี้ในราคาเนี้ยแล้วก็หน่วยความจำก็เยอะด้วยมีทั้งตัวหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกมีทั้งตัวสองร้อยห้าสิบหกกิกให้เราเลือกกันนะฮะแบบนี้เนี่ยเราว่ามันก็เข้าท่าถ้าเกิดว่าตัด Ultra Wide ออกแล้วเราได้อะไรที่กลับมาเยอะมากขนาดเนี้ยก็บ่นไม่ได้คือบางบางเจ้าคือตัดแบบตัดเฉยๆอะตัดซื่อๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่มันรู้สึกว่ามันแบบเออพิเศษมากอันนี้ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเออพี่เอากลับมาเถอะแต่เนี้ยตัดก็ก็อยากให้มีแต่พอตัดแล้วได้อย่างอื่นที่ดีกว่ามากๆเนี่ยเราว่าโอเค อภัยได้ส่วนเรื่องของลำโพงนะคะรอบนี้มาลำโพงเดี่ยวนะคะแต่คนบอกโอ้โหพี่น่าลำโพงคู่พี่จะเอาอีกเหรอราคานี้พี่จะเอาลำโพงคู่อีกเหรอพอเลยนะมันเยอะมากแล้วนะคราวนี้เดี๋ยวมาดูในตัวของเสียงลำโพงนิดนึงเพราะว่าลำโพงรุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะฮะแล้วน่าคุณผู้ชมดูเห็นไหม ตัวสีสันหน้าจอการจับถือเป็นไงดู Ultra Boom นิดนึงเปิด นี่เห็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมเห็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมอ่า อ่าโอเคถามว่าเสียงดีไหมก็ไม่ได้พิเศษค่ะ แต่ว่าดังขึ้น เอาล่ะคุณผู้ชมนี่อันนี้เขาเรียกว่าเสียง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็สามารถที่จะสามารถที่เอาไปใช้งานกันได้ใครที่เอออยากฟังเพลงดังๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้เสียงดีนะตอนที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่มันดังขึ้นค่ะ โอเคสรุปนะคะสำหรับตัวนี้ในราคานี้คุ้มค่าที่จะซื้อไหมเราว่ารอบนี้ไม่ใช่แค่ทำการบ้านมาดีไม่ใช่แค่ตีโจทย์แตกแต่เราคิดว่าเป็นมือถือรุ่นใหม่ที่สามารถที่จะเข้าใจได้ว่า กลุ่มคนใช้เนี่ยต้องการอะไรมากน้อยเพียงใดนะฮะสามารถทำมือถือที่ดีไซน์สวยๆแบบนี้ได้กล้องโอเคกล้องหน้ากล้องหน้าดีเวอร์นะฮะแล้วก็ดูความจำเยอะๆแบตเตอรี่ที่ดีและมีชาร์จเร็วและยังคงมีทั้งหัวชาร์จให้มีทั้งเคสติดฟิล์มกันรอยให้ทั้งหมดนี้นะคะเป็นสิ่งที่เราว่า realme เข้าใจเราว่ามันเกินคำว่าตีโจทย์แตกแล้วเราว่าเขาเข้าใจผู้บริโภคได้เป็นอย่างดีนะคะใครที่ชอบแนวๆนี้ลองดูนะคะรุ่นนี้ realme C ห้าห้า นะคะเราชอบฟังแล้วแค่ชื่อยังมีความสุขเลยนะคะเจอกันใหม่เทปหน้าค่ะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสึมิค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย